สวัสดีค่ะ แม่หมออินดี้มาอีกแล้วค่ะ เพราะบุญสัมพันธ์กันถึงได้เจอคลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่หมออินดี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ทักทายกันได้เลยนะคะ เราจะได้อยู่ด้วยกันและกำลังใจดีๆ จะได้มีให้ซึ่งกันและกัน เพราะในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ แม่หมอทราบดีค่ะว่าแต่ละคนก็พยายามดิ้นรน แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องมีความเชื่อนะคะว่าเราจะผ่านมันไปได้ แม่หมอถึงต้องมาทำคลิปให้กำลังใจณจุดนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น่าจะตอบได้กับหลายๆคนที่คิดอยู่ในใจ อยากรู้อยากสงสัยว่าธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ยกำลังจะไปได้สวยไหม จะได้จับเงินล้านไหมนะคะ มาดูนะคะ จะได้จับเงินล้านไหมคะ ธุรกิจ ที่ทำอยู่ในตอนนี้ดูนะคะ โอเค ในตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมาก 2 ดาบนะคะ ก็คือต้องพยายามประคับประคองธุรกิจไปให้รอดพ้นในจุดนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีจุดที่เมื่อผ่านตรงนี้ไปได้ ด้วยสติปัญญาและความรู้ความสามารถความพยายามและกำลังใจที่ไม่ถดถอยนะคะ ถ้ามี passion แล้ว ทำมาแล้วเริ่มต้นแล้ว คุณต้องไปต่อให้ได้นะคะ ต้องไปต่อให้ได้นะคะลูก เดี๋ยวอีกหน่อยสักหน่อยนะคะ ไม่นานเกินรอ ถ้าผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้ แม่หมอฟันธงว่าช่วงปลายปีขาขึ้นแน่นอนนะคะ รับรองจะผ่านไปได้แล้วธุรกิจก็จะเติบโต แค่ช่วงนี้เองที่ต้องพยายามประคับประคองไปก่อน ก็อีกไม่กี่เดือนแล้วล่ะค่ะ 3-6 เดือนนะคะ ด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถธุรกิจจะเติบโต แล้วก็ถามว่าจะได้จับเงินล้านไหมคะ อ้าว แม่หมอ <laughs> เงินล้านเหรอคะ ตอนนี้นะคะ ดูยังไงก็เงินล้านณตอนนี้ยังไม่มานะคะ เงินล้านยังไม่มาค่ะ อาจจะมาแค่เงินแสนหรือ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้จับนะคะ ในอนาคตขึ้น The World มาคือได้จับแน่นอน แต่นะภายในปีนี้ยังไม่ได้จับเงินล้านค่ะ จับหลักแสนนะคะ สู้ๆหลักแสน แสนแล้วก็ล้านอีกนิดเดียวเองค่ะลูก สรุปว่าอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับคำถามนี้ธุรกิจที่ทำอยู่จะมีเกณฑ์ได้จับเงินล้านไหมคะ ตอบว่ายังต้องประคับประคองธุรกิจไปต่อให้สำเร็จด้วย passion ด้วยสติปัญญา นะคะ และก็ความมุ่งมั่นไม่ท้อถอยนะคะ ปีนี้ยังไม่ได้จับเงินล้านหรอกค่ะ แต่ธุรกิจคุณของลูกจะเติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็ปีหน้าได้จับเงินล้านสมหวังแน่นอนค่ะ ช่วงปลายปีนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แม่หมอก็ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เราจะได้ผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ